อ่ะสวัสดีครับ คลิปนี้ก็ ตรงนี้เอาวิชาความรู้ล้วนๆกันมานะคนที่ติดตามอ่ะไม่ผิดหวังเพราะช่วงนี้งาน งานที่บังออกมาสอนนี่เป็นงานที่บังส่งลูกค้าหมดเลยนะคืองานมันเข้าเยอะมาทุก ทุกจังหวัดเข้ามาเนี่ย แต่วันนี้บางบางมีหลายเคสเลยนะติดตามช่วงนี้บางจะอัดวิชาความรู้ทั้งซ่อมทั้งตัดแบบ หนักๆเลยนะ เนี่ยเคสเนี่ยหนังดีหนังแท้ปัญหาของมันคือนี่ ใช่ปะก็เรามีการแก้ปัญหาได้หลายวิธีคือรื้อ รื้อใหม่เลยก็ได้หรือจะติดกาวก็ได้ อ่ะในการติดกาวก็บอกทุกครั้ง เราไปติดไปเลยมันไม่อยู่หรอกน้ำยา ถ้าเราจะทำรองเท้าให้ฝีมือแล้วว่าให้มัน ให้มันใช้งานได้จริงๆนะไม่ใช่ว่าเอามาทำเป็นวิทยาทานมาทำทำแค่ทำคลิปสอนเฉยๆไม่ได้เอาใช้จริงเพราะงานของบางเลยบางชิ้นนี่คือ ส่งลูกค้าจริงหมดเลย คือที่บางทั้งสอนทั้งตัดอะไรเนี่ยหรือซ่อมเนี่ยบางส่งลูกค้าจริงหมดเลยนะ เพราะงานคือทั้งสอนไปด้วยทำคลิปไปด้วยและงานจริงหมดเลย เดี๋ยวนี้บางจะบอกเทคนิคการซ่อมเนี่ย มันมีหลายอย่างก็คือเห็นไหมอย่างส้นเอียงตัวเนี้ยนะพื้น ไอ้นี่กรณีที่ว่าเราไม่อยากลูกค้าอาจจะไม่ ไม่ได้ สู้ราคามากมายเลยนักหนาก็เราก็มีพื้นเสริมหน้าผู้ชายนี่เห็นไหมเราก็ไปเจียให้สะอาดแล้วก็มาติดกาวแล้วมาใส่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ช่วยได้แล้วก็ใส่ส้นตัวเนี้ย เห็นไหม เนี่ย แล้วก็ตอกตะปูเก็บ นี่คือบอกนะเพราะถ้าทุกคนติดตามบางอ่ะก็จะรู้แล้วแหละก็คือทำแกะแบบแล้วก็ไปเจียเจอไม่จำเป็นต้องทำให้ เสร็จเป็นขั้นตอนให้บางต้องทำเสร็จเป็นขั้นตอนเป็นวิดีโอไปเพราะบางทำคลิปสั้นๆเพราะบางเน้นเน้นสอนคนบางไม่เน้นเอาตังค์ใน YouTube เพราะ YouTube อ่ะ อย่าไปหวังตังค์เขาเลย ยาก เราทำเจตนารมณ์เราก็คือเพื่อจะสอนคน เห็นไหมเนี่ยส้นมัน เราต้องสังเกตดูด้วยอย่างเงี้ยเห็นไหมสึกเปลี่ยนแล้วมันก็มีหลายวิธีนะจะใส่เกือกม้าก็ได้อะไรก็ได้แต่อย่างเงี้ยเรามีอุปกรณ์เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลย ก็คือตัวเนี้ย หรือว่าจะใช้แผ่นเนี่ยที่บอกว่าแผ่นเนี่ยตาคนป่าก็ได้เนี่ย ใส่ก็ได้แต่ถ้ามันพรีเมียมหน่อยก็คือตัวนี้เลยเสริมนี่เลยนะมีหลายขนาด นะอืม คือบางก็มีหลายเคสเลยแหละ เดี๋ยวพาราเดียมก็ยังไม่เสร็จแต่คนติดตามการซ่อมพาราเดียมแล้วก็เดี๋ยวจะมีผ่าซิป ผ่าซิปมาเลดวิงอีกผ่าซิปเลดวิงอีก เดี๋ยวจะผ่าซิปเลดวิงอีกคือติดตามไปช่องของบางอ่ะ คือบางทำเพื่อเป็น เราไม่รู้ว่าเหมือนพูดพูดประจำนะเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหนถามว่าผมมาทำคลิปเนี่ยผมไม่ได้หวังอ่า <coughs> ยอดอะไรนะไอ้ไอ้เงินจาก YouTube นะพูดตรงๆเลยนะไม่รู้ YouTube จะว่าเปล่านะแต่ว่าคือเรา เราต้องการที่ว่าเผย เผยความรู้วิชาให้คนที่เป็นเอ็กซ์เพรสได้ได้ ได้ไปทำต่อนะมันที่สำคัญที่สุดเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราตายไปวิชานี้มันจะ จะตายไปกับเราหรือเปล่าแล้วเราให้คนอื่นเป็นวิทยาทานให้กับคนที่เขาสามารถไปต่ออาชีพได้ดีกว่านะ นะ ปล่อยแห้ง นะนี่เคสเนี้ย นี่เคสนี้น่าจะรู้กันนะ ซอฟเนี่ยออก นี่บางเจียหมดแล้ว เจียแล้วเราก็ ลงน้ำยาเหมือนเดิมน้ำยากัดเราเนี่ย คือถ้าเราติดกาวอ่ะ <coughs> มัน มันไม่ได้ทำความสะอาดผิวไงมันไม่ได้ทำความสะอาดผิวพวกเนี้ย ซึ่งมันก็ไม่ค่อยอยู่ แล้วมันอยู่ไม่แน่ไม่ ไม่แน่น เนี่ย นี่เราก็เจียกระดาษทรายหมดแล้ว น้ำยาก็แบ่งใส่ขวดก็ได้ แบ่งใส่กระป๋องก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้หมด แล้วก็เสร็จแล้วงานต่อมาพอเราใส่หน้าใส่หลังเสร็จเราก็เคลือบขัดเงาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเป็นตอนที่สองให้เดี๋ยวนี้ดูตอนนี้ก่อน นะ นะ อ่ะ เสร็จแล้ว แล้วพยายามดูรอยเก่า ดูรอยเก่า ซอฟเนี่ยออกทุกครั้งนะไม่ว่าจะซ่อมไม่ว่าจะเย็บอะไรอย่าไปเย็บติดซอฟ แต่สำหรับบางบางทำไงต่อปะ บางจะเย็บ บางจะเย็บเลย เย็บเลยเพราะว่า เย็บและแปะทีหลังจะโคตรทนเลย เนี่ยอย่างเนี้ยเราก็ผ่าได้ ผ่าเย็บได้ก็ลากมา แล้วที่ในรองเท้าเนี่ยโคตรทนเลย ลองเย็บ นี่ถ้าวิธีของบางนะบางเย็บก่อนแล้วเดี๋ยวบางค่อยแปะใส่ นี่คือเอาเอาทนทนนะคือรองเท้ามันทำได้หลายวิธีนะบางจะบอกให้ คือดัดแปลงอะแดปแล้วก็มันอยู่ที่ราคาคำว่าราคาก็อยู่ที่ราคาลูกค้าเขาสู้ได้แค่ไหนเขาสู้ได้แค่ไหน เห็นไหม พื้นตัวนี้ก็ว่ากันไปนะในเคสเนี่ย เคสเสริมส้นเนี่ย มีหลายวิธีนะบางสรุปให้นะคือสรุปให้ว่าหนึ่งถ้ารองเท้ามาแบบนี้ทำความสะอาด เช็ดกาวติดกาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราผ่าผ่าเย็บเย็บเสร็จเราก็มาเก็บด้วยเสริมหน้าผู้ชายตัวนี้ปิดเห็นปะอ่าแล้วก็ ใส่หลังอ่าแล้วก็เจีย แล้วก็ ลงสี เห็นไหมสีเพียบเลย ลงสี ย้อมเงา แล้วมาดูขั้นตอนที่สองเดี๋ยวมาดูขั้นตอนตอนจบนะโอเคนะครับ ฝากติดตามเดี๋ยวมีอีกหลายเคสเลยช่วงเนี้ย คือในช่องของบางเนี่ยจะเป็นงานที่แบบทำจริงๆ ส่งลูกค้าจริง ทำคลิปไปด้วย สอนด้วยทำให้ลูกค้าด้วย ทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวหมดนะติดตามไปเรื่อยๆยังมีอีกเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะมีผ่าซิปเลดวิงอีก ตัดเลดวิงให้สั้น เคล็ดลับอะไรพวกเนี้ยคืองานซ่อมและงานตัดก็จะอัดตอนนี้จะอัดทั้งความรู้ตั้งแต่ตัดซ่อม คือจะอัดแน่นๆแน่นๆแหละเพราะว่าคน เข้ามาติดตามเยอะก็จะอัดความรู้แบบเคล็ดลับแน่นๆติดตามนะติดตามกันต่อไป ง่ายๆสไตล์บังนะติดตามบังไปเรื่อยๆแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง